สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้มดเอ็กซ์จะนำเสนอพระคาถาสำหรับสวดท่องเพื่อขอพรขอทรัพย์จากองค์พญานาคราชทุกพระองค์ ในการจะท่องสวดพระคาถาเพื่อขอทรัพย์องค์พญานาค ขอให้ท่านตั้งสมาธิจิตให้มั่น ระลึกถึงองค์พญานาคราช จากนั้นก็ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ และว่าด้วยคำกล่าวบูชาองค์พญานาค อะมุหะกะสุ พุนะยะคะ และว่าต่อด้วยคาถาขอทรัพย์ขอโชคลาภองค์พญานาคเก้าจบ อรหังพุทโธนะโมพุทธายะ นาคีนาคะ ลาโภลาภะ โภคาโภคะ นะมามิหัง ประสิทธิมัง นะโมพุทธายะ มะอะอุ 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 อรหังพุทโธนะโมพุทธายะ นาคีนาคะ ลาโภราภะโภคาโภคะนะมามิหัง ประสิทธิมัง นะโมพุทธายะ มะอะอุ เมื่อท่องครบเก้าจบแล้วขอให้ท่านบอกกล่าวสิ่งที่ท่านประสงค์จะขอพรจากองค์พญานาคราช ดังนี้บอกชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดของท่าน หากทราบเวลาเกิดก็บอกกล่าวด้วย ผู้ศรัทธาในองค์พญานาคราช ขอถวายการสักการะบูชา และขอพรองค์พญานาคราช ได้โปรดประทานโชคลาภความร่ำรวย ความอยู่เย็นเป็นสุข แก่ตัวข้าพเจ้าและครอบครัวด้วยเทอญ การที่ท่านจะท่องว่าพระคาถาใดๆให้เกิดความสำฤทธิ์ผล เป็นมงคลต่อตัวท่าน ท่านจะต้องเลื่อมใสศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านจะขอพรนั้น และหมั่นสร้างบุญสร้างกุศล สร้างทานบารมี เอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์และโลกแห่งวิญญาณ ความโชคดี ความดวงดี สิ่งดีๆ ก็จะเข้ามาสู่ตัวท่านอย่างแน่นอน คาถาขอทรัพย์องค์พญานาคราชนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆ กดติดตามเพื่อจะได้รับการนำเสนอพระคาถาในบทอื่นๆ เพื่อเป็นทางเลือกในการประกอบการดำเนินชีวิต ให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคเกิดความเจริญรุ่งเรือง การทำนายฝันในสิ่งต่างๆ ว่าจะเป็นลางดีลางร้าย เพื่อรับมือกับสิ่งที่จะเข้ามา การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่หมู่วัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อย จากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ